เล่นซ่อนหากับเพื่อนตัวโต ปอมและเพื่อนๆแก๊งไดโนเสาร์ไปเที่ยวน้ำตกตาดฟ้า ทุกคนตื่นเต้นกับความสวยงามของน้ำตก น้องแข่ดูร่าเริงเป็นพิเศษ พุ่งตัวโดดโครมลงไปในแอ่งน้ำทันที
เย้
วันนี้ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าเลย
สนุกจังเลย
พวกเราหาอะไรเล่นกันเถอะ
เออว่าแต่เล่นอะไรดีนะ
เล่นซ่อนหากันไหมล่ะ เราน่ะซ่อนเก่งที่สุดเลยนะ รู้หรือเปล่า
เล่นเล่นอยากรู้ว่าน้องโย่งจะซ่อนยังไง
งั้นก็ต้องโอน้อยออกเลือกคนหากันก่อน
เราใช้มือไม่ถนัดนะ ใช้ใบไม้แทนแล้วกันนะ
ทั้งหมดสุ่มหยิบใบไม้มาวาง ใครต่างจากเพื่อนจะได้เป็นคนหา ใบไม้ของปอมต่างจากเพื่อนที่สุด
เราได้หา <laughs> วิ่งกันเบาๆหน่อยเพื่อนๆ เดี๋ยวภูเขาถล่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พร้อมหรือยัง เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม น้องโย่ง น้องดู น้องแค น้องเปรี้ยว น้องแรป อยู่ไหนกันนะ อะนั่นรอยเท้าใครเนี่ย อืม จะใช่น้องโย่งไหมนะ ลองเปรียบเทียบรอยเท้าของเพื่อนๆดูสิ รอยเท้าใครเหมือนรอยนี้ที่สุด ต้องมีสามนิ้วชัดๆ นิ้วขนาดไม่เท่ากัน เหมือนกับเท้าของ น้องแรปนี่ น้องแรป
เอ้าเจอได้ไงอะ
น้องแรปผู้เวียงเวเนเตอร์ แย้มนิยมมิ มีขาหน้าและขาหลังที่ยาว บ่งบอกถึงการวิ่งเร็ว มีกรงเล็บใหญ่กะโหลกเรียวกว่าที่พบในไดโนเสาร์กินเนื้อทั่วไป จากนั้นทั้งคู่ได้ยินเสียงพุ่มไม้ที่ห่างออกไปสั่นไหว
หุยใครน่ะวิ่งเร็วจีไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้
อ๋อ ฮะ น่าจะน้องเปรียวแน่ เพื่อนเราไม่มีใครที่พุ่มไม้บังมิดได้ นอกจาก
น้องเปรี้ยว
น้องเปรียว
น้องเปรียว กินรีมิมัส ขอนแก่นเอนซิส ไดโนเสาร์นกกระจอกเทศ วิ่งเร็ว ปราดเปรียว ไม่มีฟัน ซึ่งกินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร ความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
จ๊ะเอ๋น้องเปรี้ยว
จ๊ะเอ๋น้องเปรียว
<laughs> ฮะ
เจ้าของเสียงหัวเราะนั้นแอบหลังหินก้อนใหญ่ แต่แสงแดดดันส่องมาข้างหลัง ทำให้เงาพาดออกมา มองเห็นเป็นไดโนเสาร์ที่ยืนสองขา
อืม ถ้าหัวเราะแล้วพื้นกระเทือนได้ จะต้องตัวใหญ่มากแน่ๆ
เขายืนสองขาคล้ายๆเราด้วยตัดน้องโย่งออกไปได้เลย
ไม่เหมือนน้องแข่ด้วย เพราะไม่มีกระโดงข้างหลัง ถ้าอย่างนั้นก็เหลือ
น้องดุไง
น้องดุไง
จ้าเอ๋เพื่อนเพื่อน
น้องดุ สยามโมไทลานัส อีสานเอนซิส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ เดินสองเท้า ความยาวประมาณ หกจุดห้า เมตร มีขาหลังที่ใหญ่และแข็งแรง
งั้นน้องดุมาร่วมทีมค้นหากันเลย
เราจะเจอใครก่อนนะระหว่างน้องโย่งกับน้องแข
น้องโย่งตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเราว่าเจอเขาก่อนแง่แง่ ถ้าไปที่ผาชมตะวันต้องมองเห็นน้องโย่งแน่ส่วนน้องแขชอบกินปลาคงจะอยู่แถวลำธารนั่นแน่เลย
ได้ยินเสียงเหมือนน้องแขกำลังเล่นน้ำไปดูที่ลำธารตรงนั้นกันเถอะ
จริงเหรอ ได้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 อุ้ยนั่นไงน้องดุพูดถูกน้องแข
น้องแค
น้องแข
เพื่อนๆ เราแอบอยู่ตั้งนานไม่มีใครมา เลยเล่นน้ำรอซะเลย
น้องแข่ สยามโมซอรัส สุธีทอนนิ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อกลุ่มเทอโรพอด เดินสองขา มีกะโหลกและฟันรูปกรวย คล้ายฟันจระเข้ กินปลาเป็นอาหาร
อยู่ไหนกันนะ
อยู่ไหนนั่นเนี่ย
ทั้งหมด ย้อนกลับมารวมกันที่จุดแรก
หาไม่เจอเลย
โอ้
ปรึกษากันว่า
ย
เจอ
น้องโย่งน่าจะไปซ่อนที่ตรงไหน
ไม่เห็นเลยอ่ะ นั่นน่ะสิ
โอ้ อยู่ตรงไหน
หายังไงก็
ใครเจอ
เนี่ย
หาไม่เจอ
บ้างเนี่ย
เนี่ยพักก่อนดีกว่า
หายเหนื่อยแล้วอ่ะ
หมดแรงแล้ว
เหนื่อยจังเลย
ไอ้
หานานแล้ว
นึกยังไงก็นึกไม่ออกเลยว่าน้องโย่งไปซ่อนอยู่ที่ไหน อุ๊ย ทำไมก้อนหินนี้มันสีลอกออกมาด้วยอ่ะ
<laughs> เชื่อหรือยังล่ะ ว่าเราซ่อนเก่งที่สุดนะ
น้องโย่ง
น้องโยง
น้องโย่ง ภูเวียงโกซอรัส ซิรินทรเน เป็นไดโนเสาร์กินพืช เดินสี่เท้า ความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร คอและหางยาว เย็นวันนั้น เพื่อนๆ นั่งปิกนิกกันริมน้ำตก
ไหนส่งอาหารเพื่อนๆสิใครกินอะไรบ้าง
แต่ละคนมีอาหารโปรดวางอยู่ตรงหน้า
อืมอร่อย
น้องแข่ ได้กินปลาเผาจิ้มแจ่วแสนอร่อย
อืมอันนี้ก็ดีนะเนี่ยโอ้โห
ส่วนอาหารของน้องโย่ง
อืมแซ่บแซ่บมากเลย
มีผักพื้นเมือง ลวกจิ้มถาดใหญ่
แซ่บ
มาพร้อมกับส้มตำสุดแซ่บแต่ขอไม่ใส่พริกนะ
ผักทั้งนั้นเลยมีประโยชน์ด้วยนะ
น้องแรปและน้องดุกินเนื้อ จึงได้กินไก่ย่างขึ้นชื่อของภูเวียง
อร่อย
แต่เราสองคนโชคดีสุดๆเลยนะกินได้ทุกอย่างเลย <laughs> เพื่อนๆจำได้ไหมลักษณะของเพื่อนไดโนเสาร์ห้าสายพันธุ์มีอะไรบ้าง น้องโย่งภูเวียงโกซอรัสสิรินทรเน น้องเปรียวกินนรีมิมัสขอนแก่นเอนซิส น้องดุ สยามโมไทรานัสอีสานเอนซิส น้องแคสยามโมซอรัสสุธีทรนิ น้องแรปภูเวียงเวเนเตอร์แย้มนิยมมิ